อ่ะวันนี้มารับรางวัล
วันนี้มารับรางวัลเอ่อ Breakthrough Actor ครับ ก็ของเราทั้งสองคนจากซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียน แล้วก็พระจันทร์มันไก่ครับ จี คิว ผู้มอบให้มาครับ ขอบคุณมาก
อะไรครับ
รู้สึกไงบ้าง
ครับดีใจมากเพราะว่าเราก็ตั้งใจอ่าทั้งสองเรื่องเลยครับ เป็นซีรีส์เรื่องอ่าอาจจะเป็นเรื่องแรก ๆ ในชีวิตเลยที่ได้รับบทนำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจครับ เพราะว่าเราทุ่มเทมาก แล้วก็ดีใจที่แบบว่า จี คิว นะครับเห็นคุณค่าของเด็กสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่สุดยอดครับ
มันเป็นกำลังใจให้เราแบบพัฒนาผลงานต่อไปไหม
จริง
มากเลยครับ มากมากเลย ก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าทำผลงานให้มันดีครับ พัฒนาตัวเองให้มันดีอะไรเงี้ยเพื่ออยากได้รับรางวัลอีกอะไรเงี้ย
แล้วถ้ามีซีรีส์เรื่องต่อไปจะกดดันไหมอะ
ครับกดดันอยู่ มีเรื่องต่อไปแล้วครับกำลังเวิร์กช็อปอยู่ใช่ชื่อ My Love Pick Up ครับ
ๆอ๋อ
fitting ไปแล้วด้วยเป็นไงบ้าง
อะไรครับ
fitting ไปแล้ว
fitting workshop ไปแล้วครับ fitting ไปแล้วด้วยครับ
เอาเวิร์กช็อป
ก็ก็เจมีไนน์จะเป็นแบบว่า character แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นแหละดิก็จะเป็นซึนๆหน่อยซึนๆหน่อย
อ่าซึนๆหน่อย
ทรงนิ่งๆ พระเอกเกาหลี
อ่า
อ้าวมันไม่ใช่ญี่ปุ่นเหรอมัน
พระเอกญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมันเป็นญี่ปุ่น
ก็ก็ใช่
พระเอกไม่หมายถึงว่าทรงประมาณอารมณ์
มังงะญี่ปุ่นใช่ไหม
ทรงอ่ะ
อ่
ประมาณพระเอกเกาหลีเกาหลีอะ
เออทรง
าทรง
ไรอย่างเงี้ย
แบบโอป้าโอป้าอะ
นั้นทรงทรงโอป้า
เออเออเออ
งั้นต่อไปนี้ก็คือเรียกโอป้าได้เลย
โอปป้าเจม
โอป้าเจมส์ได้ไหม
yeah
โอปป้าเจมีไนน์
แต่เดี๋ยวนี้ character ก็
<laughs> ส่วนโฟร์ก็จะเป็นแบบ
เป็นแบบว่าน่ารักน่ารักเลยแบ๊วแบ๊วเลย
เออ energy เยอะๆการ์ตูนการ์ตูนเลย
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ก็เหมือนพวกเราสองคนก็เริ่มอินกับ character เจมส์ก็เริ่มอินกับ character แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นโอป้าอยู่นะ
ก็ แยกกันครับเจมีไนน์ก็เจมีไนน์ครับ
อ๋อ
กองทัพก็กองทัพครับ
อ่า
ครับ ใช่แต่อาจจะผมอาจจะอาติดติดอะตอมมาบ้าง เพราะว่าเวลาผมแสดงมันก็จะติดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วของโฟเป็นยังไงอะคะ character
character จะเป็น
เขาเป็นโอป้าเราเป็นอะไร
เราเป็นอบอบ
โอบโอบ
ไม่ใช่
เป็นกบเหรอ
ไป
เป็นอะไรเดียก็ก็ก็เป็นแบบว่าคนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนน่ารัก
ใช่คนน่ารักน่ารัก
ก็คือเหมือนไปใช้ชีวิตใช่ไหมคะเป็นคนน่ารักน่ารัก
ใช่
อ่ะถามถึงเรื่องการแสดงนิดนึงก็คือเรารับบทนำแล้วก็ทั้งซีรีส์เรื่องแรกเลยอะไรเงี้ยแบบประสบความสำเร็จถือว่าประสบความสำเร็จเนาะกวาดรางวัลมาหลายอันอยู่อะไรเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างแบบ
เขิน เขินจังเลยเวลา
ปีนี้
ประสบความสำเร็จใช่ก็ดีใจครับดีใจ
อะไรนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ไม่เขาบอกว่ารู้สึกยังไงที่แบบว่าซีรีส์ประสบความ
ถามว่าอะไรนะ
เออ
สำเร็จอะไร
อ๋ออ๋อ
คือแบบทั้งสองเรื่องเลยแบบมีแต่คนทั้งทั้งได้รางวั แล้วก็มีแต่คนชมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดีแล้วครับดีเลยก็
ใจฟู
เออใจฟูใจฟูดีใจ
หายเหนื่อย
เพราะว่ามันก็เป็นผลงานที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมากๆทั้งนักแสดงทีมงานด้วย ทีมงานเราเก่งมากๆครับ ก็เอ่อดีใจครับที่คนชื่นชอบในผลงานที่เราทำออกมา ก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ ให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆ
เราคาดหวังอะไรกับปีหน้าบ้างไหมเอ่ย
ปีหน้าครับ ก็อยากให้ ก็อยากให้ประสบความสำเร็จ อ่า ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็อยากให้มีคนดูเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อยากให้แฟนต่างชาติดูเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเป็นซีรีส์แบบว่ารีเมคด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อ่ะ
ฝากฝากด้วยนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะ
อ่ะเพิ่งไปขึ้นคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่มาค่ะเป็นไงบ้าง
เออ
อ๋อ
อะไรนะ
ไป Big Mountain มาเป็นยังไงบ้าง
ขึ้น ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่
อ๋อ เป็นครั้งแรกครับที่ไป
บิ๊กเมาน์เทน
Big Mountain ทั้งในฐานะศิลปินแล้วก็ฐานะคนดูด้วยครับ
อ่า
อ่า
ไม่เคยไป Big Mountain มาก่อนเลยเคยไปปะ
ไม่เคยครับก็
เออนี่ครั้งแรกครั้งแรก
ใช่รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจะต้องจำตลอดชีวิตเลย เป็นวันที่ต้องจำตลอดชีวิต
จริง
เพราะว่าได้ทั้งแบบว่าอยู่บนเวทีแล้วก็มองคนข้างล่างอะไรแฟนคลับดูอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วก็เป็นคนข้างล่างที่มองขึ้นมาบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยไปดูพี่เจฟซาเตอร์
คนเยอะมากดูเจมส์คาร์เตอร์
เออ
ใช่สนุกมาก
เหมือนเป็น festival ใหญ่สำหรับแบบว่าดนตรีเลย
ใหญ่มากครับใหญ่
เออ
เป็นไงครับปีหน้าเอาอีกไหม
ปีหน้าครับ ครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเหมือนกันครับ ในฐานะคนดูและในฐานะคนเล่นบนเวทีครับ
แต่เขาบอกว่าเขาใหญ่หวานมากนะ
อะไรครับเขาใหญ่หวานมาก
หวานมาก
เขาใหญ่หวานมาก
เขาใหญ่หวานมาก
บนเวทีอะหวานมาก
อ๋อไอคลิปที่ผมว่ากอดคอแล้วก็แบบว่าไอ้เงี้ยเจมีไนน์ใช่ไหม
หวานไหมอ่ะหวานไหม
ก็หวานก็เพื่อนกันก็ถ่ายคลิปด้วยกันได้ไม่มีอะไร
เจมีไนน์เหมือนเขิน
ไม่ก็
เออเจมเขินเหรอ
ไม่ไม่
หรือว่าคุณคิดอะไร
no no
ๆ
คุณไม่เคยรู้จักการถ่ายคลิปไปด้วยตอนอยู่บนแบบข้างล่างแล้วก็ดูศิลปินที่ชอบอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ใช่ก็ใช่ไงก็
ก็ใช่อะมันก็เป็นอย่างนั้นไง
ก็ใช่ไงก็ผมก็ถ่ายคลิปคุณด้วยไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เลยบอกว่าหวาน
เออ แล้วทำไมไม่เอามาลงไม่เอามาลงอ่ะ
ฮะ
ไม่เอามาลงอ่ะ
ถ่ายคลิปไว้ดูคนเดียว
เอ้าแล้วคุณไม่อยากแชร์ให้คนอื่นคนอื่นเขาอยากดู
ไม่เอาผมอยากเก็บความน่ารักของเจมีไนน์
เอาเป็นไงล่ะจิ้นสุดๆไปเลย
ไม่หรือว่ารอโอกาสพิเศษอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเอาไว้ดูคนเดียว
ครับ โอกาสครบรอบครับ
ครบรอบอะไร
ครบรอบอะไรอ่ะ
เขารับอะไร
ครบรอบเป็นแฟนกัน
บ้า แล้วก็มึงไปกูไปเป็นแฟนมึงตอนไหนคะ
เออ
ชินไหมเหรอ
เออ
ไม่ไม่ชิน
ดอกกุหลาบอะไรอ่ะ
ยังไม่ชินอีกเหรอ
ยิ่งยิ่งไม่ชินที่มันจะมีเทรนด์แบบเจมีไนน์โฟร์ทเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
จริงเหรอมีด้วยเหรอ
มีคุณไม่ดูทวิตเตอร์ไง
เอาแสดงว่าส่องหรือเปล่าส่องหรือเปล่าเจมส์
แสดงก็เข้าไปดู
ผมเป็นชาวทวิตเตอร์อยู่แล้ว ส่องดูทุกอย่าง
า
และเห็น moment ที่
เขารู้ว่า
อ่ะ
พอแล้ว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 
อ่ะอ่านไปเขินไปหรือว่ายังไงคะ
อ่ะเพื่อน ฮะ
อ่านไปเขินไปหรือว่ายังไง
อ่านไปก็ เอ่อคิดว่าจินตนาการของทุกคนดีดีครับ
แต่หลายคนชอบแซวว่าเจมเนี่ยชอบเขินจริง
เออ
อะไรครับ
หลายคนชอบแซวว่าเจมแบบเขินจริง
เขิน
จริงเอ่อ
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าไม่จริงผมไม่ได้เขิน ผมเป็นคนที่ยิ้มง่ายและหัวเราะง่ายเฉย
โค้ชเจมีไนน์เขินไหม
ครับ
ปกติเจมีไนน์เป็นคนเขินไหม
ก็เวลาแบบว่าก็นั่งรถตู้อ่ะผมผมผมจะไปกอดก็เลย ก็ไม่ให้กอด
อ๋อ เออเป็นอะไร
ก็ผมอยากกอด
เออ
กอดอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ก็คือแบบว่าผมนั่งข้างหน้าไงแล้วผมก็เออนั่งกับพี่ตาแล้วผมก็เหงา
ไม่ผมอยู่
อ๋อ
ก็เลยแบบ
คนเดียวผมอยู่ข้างหลัง นั่งกับสตางค์อยู่ สรุปปีนมาข้างหลังเพื่อจะมากอดงงเพื่ออะไร
เออ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เหงาไงก็ขอกอดหน่อย
กอดสตางค์สิคะ
ถ้าคุณไม่คิดอะไรกับผมคุณก็ให้ผมกอด
เออ
What แล้วไม่กอดสตางค์อะสตางค์ไม่คิดอะไร
อะไรครับ
สตางค์ก็ไม่คิดอะไร
กอดแล้วผมก็กอดปกติไง
เอา แสดงว่าเจมส์คิดเหรอ
เจมส์คิดเหรอ
ฮะ
เจมส์คิดเหรอ
เอาแล้วตาย
สตาร์ไม่คิดแต่เจมส์คิด
เจมส์คิดอะไรอะเจมส์คิดอะไร
เออเอออะไรเออ
เออ
โอ๊ยเขินจังเลย
เออ
โอเคไหม
เฮ้ยมีช่องสามด้วยเหรอ
โอเค
อ่ะ
โอเค
โอเคได้เลยอ่ะขอบคุณค่ะ